มาเข้ามาในครัวทำไมเนี่ย เข้ามายืนเฝ้าพ่อทำกับข้าวบ่ หิวข้าวบ่ มารอในครัวเนี่ย มานอนเฝ้าครัวเลยครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันครับ วันนี้เราจะมาต้มยำกุ้ง เพิ่งแต่เกรียมกุ้งเสร็จครับพี่น้อง เนี่ย เพิ่งเกรียมกุ้งกับปลาหมึกเสร็จครับ แต่ว่าคุณแม่แสงดาวนี่มานอนเฝ้าแล้ว นี่ฮะ หนูมาเฝ้าอะไร หนูอยากกินต้มยำบ่ หืม อยากกินต้มยำกุ้งนะ อ๋อ ตรงนี้พัดลมมันถึงครับพี่น้อง นอนตากพัดลมครับ ตรงนี้พัดลมเย็นสบายครับเนี่ยฮะ ในครัวเรามีพัดลมด้วยเนาะ น้องแสงดาวก็เลยมาอยู่ในครัวนะฮะ เฝ้าครัวกัน ไม่ได้เฝ้าเราครับพี่น้อง ไม่ได้เฝ้าเราหรอก นอนเพื่อเอาความเย็นเนาะ นอนเอาความเย็น สุดยอดเลยครับ ตอแหลเหลือเกิน คุณนายแสงดาว วันนี้เราจะทำต้มยำกุ้งกันนะ สูตรทำเองนะฮะเนาะพี่น้อง เนี่ยฮะ ในครัวของเราครับผม ก็ผมเกรียมปลาหมึก แล้วก็กุ้งเรียบร้อยแล้วครับ ปลาหมึกแช่แข็ง กุ้งแช่แข็งก็ละลายน้ำเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะต้มยำครับพี่น้อง มา พร้อมที่จะต้มยำ ยังไม่รู้จะออกมารูปไหนหรอก นะ ก็เห็นคุณแม่แสงดาวมานั่งเฝ้า ผมนึกว่ามันจะมาเฝ้ากุ้งเฝ้าปลาหมึกครับ จริงๆ แล้วพัดลมพี่น้องเนี่ยฮะ พัดลมตรงนี้ครับ พัดลมมันลงมาตรงนี้พอดี แสงดาวเลยเข้ามุมได้เหมาะๆ ครับ นอนตรงนี้ไปเลย สุดยอดครับ ความน่ารักนะฮะ คุณแม่มือใหม่ หิวข้าวบ่ลูก หืม หิวข้าวบ่ โอ้ สบายแท้ เอ้ย เยอะเป็นไร เย็นสบาย คุณแม่ลูกดกครับ ตัวนี้ครอกนี้ออกมาเจ็ดตัว มีแต่ตัวผู้นะฮะ คุณแม่แสงดาว คุณแม่มือใหม่ แต่ดูแลลูกเก่งมากนะครับ ดูแลลูกเก่งมากนะครับ <laughs> ไปไหนลูก ไปไหนครับ ไปไหนน่ะ เอาแล้ว ไม่เอา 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 ไม่คุ้ยถังขยะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่คุ้ยถังขยะ ไม่เอา มานี่ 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 มานี่แล้ว อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว